สวัสดีค่ะ ต้อนรับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 2565 นั่นเองนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ที่ผ่านมาก็อาจจะดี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 มาตลอดนะคะ มาถึงเดือนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ อาจมีความลังเลใจนะคะ คิดที่บางท่านถ้าหากว่ายังทำงานอยู่ในองค์กรต่างๆนะคะ อาจจะลังเลอยากจะเปลี่ยนงาน หรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆ ใช่ไหมคะบางคนกำลังลังเลอยู่ หรือว่าบางคนอาจจะกำลัง เริ่มมีปัญหาเริ่มมีอะไรที่อาจจะมีความกังวลอยู่นั่นเองนะคะ ในเรื่องการงานนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ทุกท่านนะคะ จะเด่นชัดในแต่ละเรื่องนะคะ ก็ติดตามไปให้ถึงท้ายคลิปนะคะ จะได้ทราบเนาะว่าดวงของคนเกิดทั้ง 7 วันนะคะ จะชัดเจนในแต่ละวันยังไงบ้าง แต่โดยรวมนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะเรียกว่ามันมีผลกระทบกับทุกคนนั่นเองนะ การงานนะคะ บางท่านอาจจะกำลังลังเลอยากจะเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ละเอียดรอบคอบ คือเป็นคนใจกล้าอยู่แล้วนะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยคือตัดสินใจทำอะไรแบบพรวดพราดนะคะ คือทำได้เลย ก็ต้องบอกว่าทำแล้ว ถามว่ามันมีผลดีผลเสียยังไง ผลดีก็คือความกล้านี่แหละ มันจะทำให้เรานำไปสู่ความสำเร็จได้ ผลเสียก็คือบางที ถ้าคุณตัดสินใจแล้ว ถ้าคุณไม่มีความแน่วแน่ที่จะทำในสิ่งนั้นๆ ไม่มีสมาธิ ยาวพอที่จะรอความสำเร็จ มันก็จะทำให้เราเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องการงานการลงทุนการอะไรก็แล้วแต่ก็ไตร่ตรองให้ดี แต่ก็บอกว่า บุกลุยหรือว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ มันก็จะทำให้พวกเราสามารถที่จะอยู่ได้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ มันก็ต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องทำอยู่แล้วนะคะ การค้าการขายก็ต้องบอกว่า คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นทักษะในเรื่องการพูดการเจรจา ว่าจะเป็นนายหน้า ค้าประกันหรือเซลล์ต่างๆ หรือนักพูดต่างๆนะคะ มีความสำเร็จได้ หรือทำออนไลน์ต่างๆ มีความสำเร็จได้ อาจจะมีความการพลิกแพลงนะคะในเรื่องสินค้าของเรา อาจจะมีการพลิกแพลงปรับปรุงนะคะ แล้วก็จะทำให้ดีขึ้น การเงินนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการเงิน เพราะว่าเป็นคนใจใหญ่ เป็นคนเรียกว่าทำอะไร ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะใช้เงินก้อนใหญ่มีโอกาส นะคะในเรื่องการเงิน ไพ่5เหรียญขึ้นในตำแหน่งแก้ไขก็แสดงว่าชาวราศีสิงห์เป็นคนที่ใช้เงินเก่งเป็นคนที่ใช้เงินใจเติบใจโตใจใหญ่กล้าทำกล้าอะไรนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องนี้เนาะนะคะในเรื่องการเงินมันมีโอกาสที่จะทำให้เงินขาดมือได้นั่นเองนะ ในเรื่องการเรียนนะคะการเรียนก็โอ้โห ก็ต้องบอกว่าการเรียนเนี่ยมันก็ต้องใช้ความมุมานะความบากบั่นนิดหนึ่งนะคะอาจจะเรียนหนักนะคะต้องต่อสู้ต้อง อึดต้องทนกับเรื่องการเรียนนิดหนึ่งนะคะถ้าทำ ก็ต้องบอกว่าคือถ้ายิ่งเรียนสูงขึ้นก็ยิ่งใช้ความอดทนนั่นเองนะ สำหรับความรักครอบครัวคนที่มีครอบครัวนะคะอาจจะ บางท่านนะคะคู่ของคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพแล้วก็ได้หรือว่าถ้าหากว่าจะทำอะไรบางท่านนะคะอาจจะต้องรอเวลานะคะอาจจะสะดุดหยุดนิ่งก็เป็นได้นะบางทีเราคิดเราอยากจะก้าวต่อไปเรามองเห็นทางแต่มันก้าวไม่ได้นะบางทีแต่บางท่านก็อาจจะยังก้าวต่อไปได้ต่อเนื่องจาก ธุรกิจมันหมุนอยู่มันก็สามารถที่จะหมุนไปได้เรื่อยๆนั่นเองแต่ถ้าหากว่าธุรกิจที่เพิ่งจะเริ่มก้าวเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ สำหรับ ความรักครอบครัวเนาะก็บางท่านอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือว่าอาจจะได้ซ่อมแซมนะคะของปลักหักพังก็เป็นได้นะคะหรือว่าอาจจะมีปากมีเสียงกันบ้างนะคะมีโอกาสนะก็ให้ระมัดระวังเรื่องพวกนี้เพราะว่าชาวราศีสิงห์บางท่านบางคนอาจจะมีความกังวลอยู่นะบางคนอาจจะนอนไม่หลับหรือ คิดเยอะคิดมากมีความ คุ้นคิดมีความกังวลเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะสำหรับคนโสดนะคนโสดมันใกล้วาเลนไทน์แล้วสมัย <laughs> ใกล้วาเลนไทน์แล้วก็ให้ระมัดระวังนะเราอาจจะเป็นมือที่3ก็ได้หรือว่าที่4ที่5ก็ได้ <laughs> นะคะก็ให้ระมัดระวังเพราะว่า14 วาเลนไทน์นะคะพวกเรามีโอกาส นะก็ให้ระมัดระวังมีโอกาส ได้ ทำอะไรที่ ตัดสินใจปุบปับเกิดขึ้นได้นะคะเรียกว่า นะเราก็จะ ผลที่จะตามมาก็คือความเครียดความคิดความกังวลเกิดขึ้นได้ มันพลาดไปแล้วจะทำยังไงได้อะไรประมาณนั้นนะคะก็ให้ระมัดระวังเนาะ สำหรับ ในเรื่อง การตัดสินใจของพวกเราก็อาจจะตัดสินใจอะไรทำอะไรแบบ เนาะตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะคะทำได้บางคนก็จะเริ่มต้นใหม่หรือบางคนอาจจะทำออนไลน์นะคะก็สามารถทำได้นะอาจจะมีชื่อเสียงที่โด่งดังเกิดขึ้นได้นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะโอกาสที่จะโด่งดังก็มีนะคนที่ทำออนไลน์นะ ก็เรียกว่าตัดสินใจเป็นคนที่มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าลงทุน กล้าบุกกล้าลุยแล้วก็ ต้องมีการพลิกแพลง นะคะเป็นคนที่มีความสามารถต้องพลิกแพลงในสิ่งต่างๆเพื่อให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ ในเรื่องสุขภาพก็อย่างที่บอกก็ให้ระมัดระวังในเรื่องกระดูกนะคะกระดูกสันหลังหรือว่าอาจจะเจ็บ เกี่ยวกับเรื่องกระดูกเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะอาจจะมีหรือว่าบางท่านอาจจะมี <coughs> อุบัติเหตุหรือโดนอะไรเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้นะในเกี่ยวกับกระดูกนะคะก็ให้ระมัดระวัง นะคะไปดูกันนะคะว่าจะชัดเจนกับใครบ้างนะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ชาวราศีสิงห์นะคะทำงานทั้ง7วันเลยแล้วก็หรือไม่ก็กำลังกังวลนะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงงานอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานเพราะว่าบางทีอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นแล้วก็ได้มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนะคะ ก็ฝากกด1ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะไปดูคนที่เกิดวันจันทร์คนที่เกิดวันจันทร์นะคะทำ เกี่ยวกับการค้าการขายทำออนไลน์มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังเกิดขึ้นหรือสำหรับวาเลนไทน์ก็ให้ระมัดระวังนะคะอย่าเพิ่งไป ตัดสินใจทำอะไรที่ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะคะก็ให้ระมัดระวังดีๆเนาะนะคะกด2ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ไปดูคนที่เกิดวันอังคารมีโอกาสอะไรบ้าง เกี่ยวกับสิ่งของปลักหักพังนะคะหรือจะได้ซ่อมแซมจะได้ทุบบ้านจะได้อะไรก็ว่าไปหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างการอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับของปลักหักพังหรือก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคนที่เกิดวันอังคารฝากกด3ด้วยนะคะไปดูคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธนะคะใช้เงินเก่ง นะคะหรือจะไปกู้หนี้ยืมสินกับใครเขาก็เบื่อหน้าหนีหรือก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการเงินการทองมีโอกาสขาดมือได้นะสำหรับคนที่เกิดวันพุธฝากกด4ด้วยนะคะไปดูคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องการงานนะก็ต้องบุกต้องลุยต้องต่อสู้ต้องใช้คำพูด การเจรจาการค้าการขายหว่านล้อมได้สำเร็จ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความสามารถนะคะฝากกด5ด้วยนะคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะเป็นไพ่ดาบ เป็นไพ่เจ็ดดาบเป็นไพ่ ของความโกหกนะคะ คำว่าโกหกณที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะโกหกอะไร เป็นไพ่ของคนที่มีความสามารถรู้จักพลิกแพลง รู้จัก ประยุกต์สินค้าอย่างสมมติว่าหน้าตาสินค้ามันไม่ดีหรือผลิตภัณฑ์ของเราแพ็กเกจมันไม่สวยเราก็อาจจะเอามาประยุกต์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะคะก็เรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถนั่นเองนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ฝากกด6ด้วยนะคะ ไปดูคนที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่1ดาบไพ่ของความสำเร็จนะคะ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ได้เลยนะคะแต่ ก็ต้องบอกว่า ทำได้แต่ก็ต้องใช้ความอดทนไม่ใช่ทำแบบสบายๆหรือทำออนไลน์ทำอะไรก็แล้วแต่หรือบางท่านอาจจะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลต้องผ่าตัดต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็ถ้าจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ก็สามารถทำได้นะคะจริงๆก็มีผลทั้งหมดนะมีผลทั้งหมดนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่สรุปนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ทั้งหมดนะคะมีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้เลยนะคะ ก็คนที่เกิดวันเสาร์ก็ฝากกด7ด้วยนะคะ ก็จบลงไปนะคะสำหรับดวงของพวกเราชาวราศีสิงห์นะคะอะไรที่จะต้องแก้ไขนะคะก็ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะระวังเงินขาดมือนะคะระวังเงินขาดมือได้ นะคะมีปัญหาสุขภาพนะคะก็จะมี แม่หมอณัชชาก็จะแนะนำในเรื่องหินนะคะหินมงคลอเมทิสนะคะที่จะไปช่วย พอดีไม่ได้เอามาโชว์เนาะก็ใครที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามานะคะเดี๋ยวจะส่งภาพไปให้ดูนะคะพอดีมันหมด <laughs> ขายดีจัดนะคะหมดนะคะเดี๋ยวยังไม่ได้เอามานะคะก็จบลงไปนะคะสำหรับดวงของชาวราศีสิงห์ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะโชคดีรับ ตรุษจีนรับปีใหม่นะคะโชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ